เฮ้ยไม่โดนโอ้เสียดายมาก เอา แล้วใครมาโดน แล้วใครมาโดนลูกหลงผมว่าเมื่อกี้ฆ่าอีกตัวหนึ่ง ลวงลวง เรียบมีอะไรกันบ้างอันนี้ก็เป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะแต่ที่แม่งทีเด็ดกว่านั้นนี่อ๋อซานต้าซานต้าซานตาคอสซานตาคอสนี่ <laughs> โอ้โหซานตาคอสว่ะอย่างชอบเลยเป็น skin ตัวละครใหม่แล้วกันนะครับผมที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะมันมันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตอะไรมากมายเลยนะรู้สึกเซ็งไงก็ไม่รู้อ่ะเออ รู้สึกเซ็งอยู่นะรู้สึกเซ็งอยู่นะอืมที่เหลือก็เป็นประมาณนี้นะครับก็มีประมาณนี้แต่โห ในเมื่อใกล้จะถึงวันคริสต์มาสถึงยังวะก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ถึงหรือยัง <laughs> ถ้าจะให้ดีเนี่ยนี่ต้องเล่นต้อนรับวันคริสต์มาสโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว แมวแมวซานตาคลอสนี่มันไง <laughs> โอ้โหรู้สึกแบบ แม่มันเท่ดิวะ วายวายเกมจะจบอยู่แล้ววายมาช้าไปหน่อยโอ้โห มาซานตาคลอสมาแล้วไม่รู้ว่าซานตาคลอสจะได้ช่วยทีมหรือเปล่า ถ้าเห็นว่าสับช้าลงไม่ต้องงงนะครับไม่ต้องงงเพราะว่าเบเล่ของผมเนี่ยมันหมดแล้วเบเล่ที่มันช่วยให้สับไวขึ้นอ่ะเออมันหมดแล้ว หมดยัง หมดแล้วอ่ะ Merry Christmas โอ้โห
Bomb has been planted.
วางไหน วางเอเหรอ ระวังด้วยจันระวังด้วยนะจ๊ะ หมดยัง หมดแล้ว โอเคหมดแล้ว กู้เลย แหมสุดท้ายก็ต้องให้ซานตาคลอสอย่างผมกู้
Bomb defused.
กู้ระเบิดนะไม่ได้กู้ทีม <laughs> กู้ทีมคงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่คงจะโดนยิงหัวแตก คงจะโดนยิงหัวแตก เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะ ยังไงจะทำให้ทีมนี้ชนะได้หรือเปล่า อุ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยไม่โดนโอ้เสียดายมาก เอา แล้วใครมาโดน แล้วใครมาโดนลูกหลงผมว่าเมื่อกี้ โอ้โหถือว่านายดวงซวยมากเลยนะเพราะว่า เมื่อกี้เป็นการปาระเบิดที่จะฆ่าอีกตัวหนึ่ง ลวงลวง เรียบร้อยเรียบร้อยอีกสัก ตาสองตาผมก็น่าจะหัวแตกแล้วเกมก็แพ้ทีมก็แพ้ <laughs> แน่นอนเลยนั่นไงแค่เดินก็โง่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น โอ้ย ต้องขอบคุณเขามากที่เขาใส่เบเล่ถ้าไม่ใส่เบเล่ใส่หน้ากากว่าหน้าเขาไม่หัวก็ไม่แตกหรอก <laughs> แล้วต้องขอบคุณหน้ากากตัวเองนะแม่งเด้งได้ถูกจังหวะมากผมรู้ว่าเขากำลังเซ็งอยู่ ไม่เป็นไรผมเข้าใจ ถือว่าตานี้ถือถือว่าตาเมื่อกี้เขาชนะแล้วกัน อืมถือว่าตาเมื่อกี้เขายิงหัวผมแตกแล้วกัน เฮ้ยหมดทีมแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเถื่อนนะวะ ทีมเรามันเถื่อนนะวะฮะ นี่ใช้ได้นะฮะโอ้โห Merry Christmas เนี่ย Merry Christmas สักพักหนึ่งหัวแตกโป๊ะเรียบร้อย เมื่อกี้ได้ยิน เอ้ยไม่สิเมื่อกี้เหมือนเห็นสไนกำลัง กำลังเล็งผม เรียบร้อยเห็นไหมหัวแตกอย่างนี้ทุกที ทุกทีเลยหัวแตกทุกทีเลย แม่เก็บหมดแน่นอนทรงเนี้ยใช่ไหมล่ะเนี่ยมันไงถืออาร์สปอร์ตมาอย่างมั่นใจนะครับได้แน่นอน
Red team win.
ได้ได้แน่นอน <laughs> ได้ ไม่เป็นไร อย่าคิดมาก ด่านนี้มันคูณ อี พี ใช่ไหมคนเล่นเยอะดีป่ะผมชอบ เฮ้ย
Double kill.
แม่งระเบิดจัดมาเลยหนึ่งลูก ปลาไม่พักเลยเหรอจ๊ะระเบิดอ่ะ ปลาปลาสนุกเลยเหรอจ๊ะระเบิดอ่ะโอ้โห แบ่งให้ยิงบ้างเฮ้ย
Chain stopper.
บาเลตอยู่ข้างบนครับ
Chain killer.
บาเลตตายแล้วแต่
Chain killer.
โอ้โหตัวกระพริบอีกตัวหนึ่งเสียดาย นี่ เล่นเดนแบทก็ต้องทำใจตรงเรื่องระเบิดนะถ้าห้องไหนเปิดระเบิดนี่คือแบบ <laughs> ตาลูกซองกลัวผู้แพ้ระเบิดนะครับ ผมแพ้ระเบิดหนักหนักมาก มีตัวอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ยไหนจากไหนยิง ใจเย็นครับโอ้โห โอ้โหเอาแล้วปิดท้ายนี่บาเลตยิง ตูม เป็นกูไงโดนปิดท้าย เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะมันมันต้องมีมวยแล้วว่ะโอ้โหเขาหายไปแล้ว นะ ได้เวลา Merry Christmas กันแล้ว ตัวละครมีกวางมีตัวละคร กวางพอดีเลยกวางเรนเดียร์ป่ะเออพอดีเลย อืม โอ้โห เบาได้เบาพี่ เบาได้เบาพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยใครบังเอ้ยเบียดทำไมโอ้โหบังอาจมาเบียดซานต้าบ้าบังอาจมาก เอ็งเป็นกวางของซานต้าด้วยเอ็งรู้ป่ะเนี่ยโอ้โหเอ็งมาเบียด มันยอมไม่ได้
Chain stopper. Double kill. Triple kill.
หวดแม่งให้หมดอ่ะยิงแม่งให้หมดไปเลย ยิงแม่งให้หมดบ้านหมดเมืองไปเลยอ่ะ เอาไป
Headshot.
เป็นกระบาล โอ้โอ้โอ้เยอะเกินไปไหมคนดีกูไม่เมลงเมลี่คริสต์มาสอะไรทั้งนั้นแหละมาสองควงเลย อืมเต็มสูบเต็มสูบ เต็มสูบ
Kill. Triple kill.
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าพี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหกระสุนผมใส่อยู่ อืมอืม โอ้ย อืม อืม
Chain stopper.
โหเยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างแม่งเยอะมากเลย
Chain killer.
แม่งเล่นยากเหมือนกันเนี่ย แม่งเยอะจังวะ โอ้ เอา เดินง่ายของกูเนี่ย
Chain killer.
โอ้โหเรียบร้อยครับผม
Headshot. Chain headshot.
โอ้โห เฮ้ยทีมเราต้องสู้ๆแล้วทีมก่อนให้กำลังใจก่อน ทีมเราสู้ๆ <laughs> เฮ้ยทีมเราต้องสู้แล้ว อย่าปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามยิงฝ่ายเดียว ได้ไหมเออต้องสู้ดิวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระสุนมั่งไม่พอเลยวะ สู้ไม่ไหวค่ะเรียบร้อย <laughs> อุตส่าห์ให้กำลังใจน่าจะมีแรงฮึดจบเลยสู้ไม่ไหวค่ะเรียบร้อยกูได้คำตอบอย่างนี้ เรียบร้อย แล้วใครมาปาควันเหลืองมาเลยเนี่ยเหลืองมาเลยเนี่ยนะ โหผมต้องเล่นแบบยิงไกลๆแล้วคนดูแบบว่าดันเข้าไปไม่ได้เลยนะครับจะดันฝั่ง จะดันไปฝั่งเขานี่คือไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยใครยิงวะตกใจฮะ อืม มา ต้องค่อยๆเล่นเว้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าบังครับพี่เฮ้ยโอ้โห ขอได้ไหมทางเนี้ย อืมมันแย่งกันจริงๆเลยว่ะ มันเป็นมุมที่ใครก็อยากอยู่เนาะ ขนาดผมยังอยากอยู่เลยอะ ดูดิมีคน มีคนจะคอยยิงเรานะครับมีคนจะคอยยิงเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราดันไปเนี่ย เราเสียเปรียบมากเลย จริงๆเราจะเสียเปรียบมากเลย
Chain killer.
เรียบร้อย
Chain stopper. Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอ้โห จะกดขึ้น โอ้ยอย่าบังได้ไหมเนี่ย ใครบังผมวะ ทีมเดียวกันปะเนี่ยถามจริง <laughs> ทำไมต้องบังเรา เรารู้นายกำลังพยายามที่จะฆ่าเราเว้ย เสียใจมาก เสียใจมาก
Chain killer.
เอ้ย มาแล้ว ไป กูดันต่อแล้ว
Chain killer.
อย่างน้อยเข้าบ้านเขาอะ โอ้ย ยิงมาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วมั้ง ฮะ ยิงมาสี่สิบกว่าตัวแล้วเนี่ย
Blue team win.
โอ้โห <laughs> โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้เราจะดูแล้วจะสนุกสนานนะครับ ก็แค่นี้ละกันนะครับ ก็แค่นี้ละกันนะ วันนี้รู้สึกเล่นไม่ค่อยขึ้นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันรู้สึกแบบ เล่นแบบยังไงอะ รู้สึกตายโง่มากๆ ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม ขอบคุณที่รับชมมากครับ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm